สวัสดีค่ะแม่มุ้ยนะคะ วันนี้เราจะมาตำส้มตำนะคะ ปูม้าปลาร้านะคะ แต่ว่าใส่มะเขือพวงด้วยนะคะ ตำกินกับใบ ผักชีลาวค่ะ เดี๋ยวใส่ผักวันนี้เหมือนตำสลัดตำใส่ผักลงไปด้วย เดี๋ยวเรามาตำกันเลยนะคะ กินทุกวันนะคะ เกือบทุกวันเลย เหมือนคนเกาหลีต้องกินกิมจิเป็น อาหารเคียงค่ะแม่มุ้ยก็ส้มตำ แทบจะ นับวัน ไม่กินได้เลย คือกินทุกวัน โอเค แล้วก็มะเขือเทศ มะเขือเทศนี่คือใส่เยอะอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบทานมะเขือเทศ มีหลายคนถามมาหน้าใส ทานผักเยอะๆนะคะ ช่วยได้ เวลาเป็นแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะหายไวมาก ใส่มะนาว เอาอีกลูกหนึ่งไว้บีบสุดท้ายสุด โขลกให้เข้ากันนิดนึง จะเละซะก่อน ใส่ น้ำปลาร้ายายณีนะคะ น้ำปลาร้ายายณีที่แม่มุ้ยทานตัวนี้จะหมดแล้วเห็นไหมคะ เป็นสูตรเข้มข้นนะคะ แม่มุ้ยทานสูตรเข้มข้นนะคะ น้ำตาลค่ะ ชูรสค่ะ ตำเครื่องเคียงนะคะ วันนี้แม่ได้ใส่มะเขือ ตัวนี้นะคะ เป็นมะเขือ เปราะนะคะ แต่ว่าลวกแล้วนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ใส่มะละกอลงไปค่ะ เราตำได้หลากหลายนะคะ ส้มตำอะค่ะ เรา ไม่ต้องตำแบบว่าเฉพาะใส่เครื่องที่เราตามร้าน เราสามารถใส่ผักใส่อะไรลงไปได้ ใส่ผักชี ชีลาว ใส่ปูนะคะ ปูนี้ก็ดองเอง ไม่ต้องกลัวว่าจะท้องเสียเป็นน้ำแข็งอยู่เลยเพิ่งเอาออกมาจากช่องฟิต ปูนี้ก็ดองเอง เดี๋ยวแม่ไปเอา น้ำปลา แม่น่าจะลืมน้ำปลา
ยินเสียงมันดัง
ชูบ ปลาล้างช้อนชูบนิดนึงแค่ได้พอได้กลิ่นหอมอะค่ะ แค่นี้เราก็ได้ส้มตำแล้วนะคะ ส้มตำ ปูม้าปราร้า ตำใส่มะเขือ เม็ดเล็กๆนะคะมะเขือพวง โอ้แค่นี้ก็ อร่อยแล้วค่ะ อุ้ย ทีนี้เราก็สามารถทาน ส้มตำให้อร่อย ไหมคะ ใส่ปู ใส่ผักชีลาว มะเขือ อร่อยมากนะคะเดี๋ยวแม่ชิมส้มตำ แม่ลืมบีบมะนาว ใส่ข้างบนไปเลย โอเคค่ะไปทานกันเลยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่จะมาชิมให้ดูนะคะ
ดูแล
น่าอร่อยมากเลย มะเขือเนี่ยอร่อย หมกกระเจี๊ยบ
แม่ขอเล่นกันได้ปะ
ได้ครับ ทั้งวันนะคะเพิ่งจะขอเล่น
กินไปก้นมาทั้งหมดเลย คนละแปดคนเก็บเสร็จ30ตัว
ชิมปู
แม่กิน 53
ดูเนื้อปู ยังฟิตอยู่เลย
มีเนื้อนี่อยู่อ่ะ สงสัยพี่ต้องสร้างเรือทีแล้ว
เนื้อปูยังฟิตอยู่เย็นเจี๊ยบ อร่อย น้ำลายกระเด็นละฮะ
เรือใครพังต้องสละเรือใครพังต้องสละเรือลงน้ำสละเรือเราเคยอยู่ในสีใช่สร้างเรือไม่ปิด
ไม่สร้างเรือ
มันจะดูดีนะ พี่คนไม่สร้างเรือกิน ดีใจ
ไปทานต่อนะคะ บ๊ายบาย
จะไปดูนี้